สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเราและอยู่ตังประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง f ทีทางฟั่งไทยเบิร์ดสุกูสุกอนนะวันนี้เอามากับข้าวทางฝั่งสปป,ปลาวเนาะกับข้าวโจนปุ้นคำอนะมาอีกแล้วเนะเมื่อค่ำคืนวันที่12ที่ผ่านมาเนาะได้มีโจนขึ้นปุ้นบ้านเฮือนปัสสานนะได้ทรัพย์สินไปเป็นทองคำร้อยหกบ้าทและก็เงินสดเป็นจำนวนจู 8จ็ดหมื่นแปดพันยูเอสดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งปัจจุบันก็นยังจับโจรบ่ได้นะแน่นอนแล้วนะหลังจากที่โจรได้ปุ้นหันคำไปนะเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงเฮดเวียกเมื่อวันที่สิบสามโจรปุ้นอยู่วันที่สิบสองแน่แต่ตำรวจกะได้ลงสำรวจกวดกะนะได้เก็บข้อมูลอยู่วันที่สิบสามตอนสวยเรื่องมันเกิดวันที่สิบสองตอน,นเกินนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านภาคเขานะเมืองไซทานีนครหลวงเบียงจันนั่นเองนะอันนี้ความเฮ็ดเวียกว่องวัยของเจ้าหน้าที่เนาะตามที่เพื่อนได้เคยเฮียนมาเนาะต้องไปเก็บกวดสำรวจข้อมูลนะว่าโจรมาเล่นหนีทางใดเนาะอันนี้ไปสำรวจหอยเกิบของโจนนะขาดปราเกิบมีเงยนเกือบไงเ,เกือบต้อยมีการวัดแทกนะ ขนาดรองเท่านะตามที่เพื่อนได้เฮียนมานั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นทรัพย์สินที่ทางเจ้าหน้าที่เพื่อนนะเออทางเจ้าของเฮือนเดวออกมาให้เบิงว่าเออนี่มีรัพย์สินตัวนี้หายไปนะอ่าเท่าก้อนที่ตำรวจนะจับจนได้ก็เพราะว่าโจรเาเอาโทรศัพท์เจ้าของห้านคําไปนะที่ผ่านมาที่เจ้าหน้าที่นะ จับโจรได้เพราะว่าโจนเอาโทรศัพท์ไปนะรอบนี้ขาดว่าโจรน,น่าจะไม่ได้เอาโทรศัพท์ของเจ้าของเงินไปนะน่าจะรอดเรื่องเครืเกิดนะตั้งแต่วันที่สิบสองตำรวจเฮดเวียยเมื่อวันที่สามความไวของตำรวจลาวนะอันนี้นี่บอกเตือนเลยเด้อนะปัสสนที่มักอวดมักโซนะ ทรับสินนะหรือว่าของมีค่าลงโลกออนไลน์นะต่อไปนี้นะเป็นพวกเงินพวกคำนะแห้งจะเป็นที่จับจ้องจับตาจับใจของพวกโจรน,นะแห้งทองคำพุ่งขึ้นไปหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆบ้าทฮอตเจ็ดแปดมื่นแห้งคักนะจะเป็นเป้าสายตาให้กับพวกโจรน,นะที่เขาจ้องจะขโมยนะคนที่เขาขโมยกับว่าได้มีอัน หลายประเภทไหนะคนตกเปียกตกงานนะคนติดจงติดจานะคนที่เข่าบ่ิีอันจะกินนะข้าของซีบสูงขึ้นมานะพวกนี้แหละลาถ้าเกิดประภพยที่ขโมยไปพวกแก้วย่าหวังว่าจะพึ่งพาตำรวจทางสอประปวารันได้นะตึกขโมยไปนี่วัดใจลดห้าสิบห้าสิบนะคิดเบิ่งว่า ถ้าเกิดว่าโจรวอโทรศัพท์เจ้าของห้านไปเขากันยังจับก็ได้นะทางภาคใต้ยังหายเขากิบเมฆที่ยกเข้าบ้านเฮือนประโซนสองหลังก็หายเขากิบเมฆนะแล้วรอบนี้กะพาเบิกนะว่าเจ้าหน้าที่เพื่อนจะเป็นแล้วได,ไดนะอันความเฮ็ดเบียกไวของเจ้าหน้าที่เรานั้นนะไวยังกับเต้ายางนะเรื่องเกิดเมื่อวันที่สิบสองมาเก็บอันหลักฐานวันที่นะสิบสามนะทรงจะไวเติบนะ โจรบแมนจะไม่หนีไปหอดดาวอังคารแล้วแบบโจรมันก็ได้อันปึกคือคนก้อนดอกเบิ้งนะนะคนก้อนมันเอาโทรศัพท์ของเจ้าของห้านคําไปที่พ้นอยู่ทางภาคเหนือนะเนาะแต่ว่ารอบนี้ถ้าเกิดโจรได้เอาโทรศัพท์ของเจ้าของเงินไปนะอาจจะรอดตกกเป็นไปได้เพราะว่าพูดแหละนะผ่านคามเมื่อค้านวันตำรวจจึงเฮ็ดเปียกอันคลิปก็อนหน้านั้นมันอุกอาจเนาะเจ้าของโจรหัน เจ้าอันโจรฮันมันแต้งโตใส่สุดเจ้าหน้าที่เนาะรอบนี้หายพี่แววนะและทางเข้าทางฟั่งเรากะเฮ็ดฟิตเงียบกริบๆนะมีแต่ช่องเดียวที่เอาลงนะส่วนช่องหลักของบ้านเมืองนั้นเขาลงว้สมเซยของประสมแจ้งเดียวเขบาบอกเรื่องพวกนี้ลงนะนั่นแหละนะใคยที่มีทรัพย์สินหลายกะจะสุใส่อวดอ้างกันนะ เห็นมักกันลายแท้แท้อันเห็นโซงเงินโซคำอวดอ้างกันลงโลกออนไลน์อึกกระทึกนึงนองนะแห้งมีหลายแห้ง fc ติดใจแห้งวักโซระวังตุ๊บออเดอร์นะเพราะว่าคำขึ้นไปหน้านะและเป็นที่จับจ้องตาของพวกโจรถ้าเกิดมือหนึ่งถึกป้นไปนะพวกเจ้าอาจจะได้นั่งให้เสียใจก็เป็นไว้ได้นะ สำหรับไถ่ที่อยู่ในสปโปลาวเนาะคิดเบิ่งว่าของคํามีค่าด้นะของมีค่าในะแห้งเป็นที่อดตารอดจ่ายโจรพวกนี้ได้ดีขนาดนะแห่งอยู่ในสปโปลาวเขายางมากแพงค่าของ10บสูงและคนตกงานหลายคนติดยาลายเนาะอันที่ข้าวประเทศเราสงบสงเงียมนั้นเลิกเฟอร์ันนะเลิกเพอเจอไปได้เลยนะมันโบ่แมนความจริงนะเมื่อก้อนหันที่ อ่าเอฟซี FC หลายคนมาประเทศเราสงบแทบอลนะที่เขาสงบเพราะว่าเขาไม่ได้ลงข้าวซื้อนะเดี๋ยวนี้หันลงข้าวนะโลกออนไลน์เริ่มเข้าถึงนะเริ่มอ่าซื้อโซเชียลเข้าไลนยนะและก็คนเริ่มนะโพสลงโลกออนไลน์ฉะนั้นเราเขาจึงได้เห็นเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นคือเรื่องตะกี้ประเทศเราสงบนะเพราะเขารายงานตะกลงประสมนะ อที่ลงเขาก็จะเอาลงแต่ข้าวกล่องผสมนะเปิดกองประสมสมัยนะั่นสมัยนี่นะแล้วก็ยังเปิดไปพูดละนะอันจัดตั้งคณะนั่นจัดตั้งคณะนี่นะแต่เดี๋ยวนี้มันโลกออนไลน์ซื่อโซเชียลเขาฮอตละนะประเทศลาวมันก็มีคือประเทศอื่นนะมันคือกันมดนะแล้วประเทศลาวก็จะมีเรื่องพวกนี้ขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วจะมีเห็นเหตุการณ์ที่มีฆ่ากัมตุยกัน ไหลน้ำคองเนี่ยเมื่อวานในกเมนะแล้วก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะจะมีพวกมีการป้นจี้ค่ากระตุยกันคือกับประเทศอื่นแหละนะเรื่องสงบสงเงียมหันเลิกนะเลิกตัวนะถามว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นเริ่มดุอะไรนะมาบอ่ะนะเริ่มดุได้นะนะดไดปีนี้นะะหับาวบ่าปีนี้เฉพาะปีนี้นะโจรป้นง่ายในหลายเครืออะไรนะ มีปุ้นไงยอยู่ในห้าเทือแล้วนะแต่ว่าจับได้มีแต่เทือเดียวที่อ่าโจรทันเอาโทรศัพท์เจ้าของห้านคําไปนะส่วนอีกอ่าสองเคสที่เป็นเจ้าของเฮือนนะที่ถูกยกเข้าไปนะนะสองบ้านทันหายนะเลขกะมีอยู่ห้านคําทางภาคใต้นะั่นสวรรค์เขตอันนั้นกระจับป่ได้เทือและรอบนี้ก็มาอีกนะรอบนี่แหละนะอ่ารอบที่ห้านะ ก็คือจับบบได้นะยังหายเขากินเมฆนะทางเจ้าหน้าที่กับ่บได้ออกมารายงานข้าว่าพลเป็นจ้าไดติดตามไปหอดใส่คือเก้านะเงียบนะเพราะว่าทา้งเงียบแบบนี้ก็คือเงียบไปเลยนะคือบมีการแกะร่องรอยนะาจากอย่างได้นะเขาบุหันในพัฒนาสีเมือเชือนะเออนะถ้าเกิดว่าผายมีทรัพย์สินที่มีค่า กัลลูนาย่ไส่ออกมาล่อแแลมยามาล่อตาล่อดใจโจรน,นะเพราะว่าโจรมันบรได้ปานีไผ่ได้ทุกมือเนี่ยนะนะจะมีการปุ่นจี้เกิดขึ้นกันแบบนี้ดูดูดแหละนะเอ้าจังใดเขาติดตามข้าวถ้ามีข้าวคืบหน้าเขาจิมาอัปเดตให้ฟังนะว่าเจ้าหน้าที่เขาซืบสาวแล้วเรื่องไปหอดสายแน่แล้วนะแล้วเขาบอกว่าอันเจ้าของเฮือนนี่เป็นนักการเมืองของโซโปโปลาวนะถับติดตามเบิ่งไปทากันเนาะ